โอ้ได้เบิ้ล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  เบิ้ลโดนว่ะเบิ้ล ตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยสดสดเลยอ่ะ ท่านผู้ชม
นี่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 ออกมาแล้วนี่อุ้ยไซส์สวย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไซส์สวยเลยตัวนี้
โอ้ย เฮ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปิ้งมาปากันก็ว่างก็ไปนะครับ วันนี้มาตอนแมลงนะครับมาเสาะใส่หนูกัน ใส่กับ กับหนีบนะครับ ติดปั๊บ เอาเหยื่อใส่ทั้งกลางนะครับเป็นกับหนีบ ตอนบ้านผมนี่เปิ่นเกลียวเข้าเรียบร้อยละนะครับแต่ว่า พอเกี่ยวเซตฝนลงต่อกัน สามสี่วันเลยนะครับก็เลยทำให้ปืนมันเป็นน้ำขังของแจ้ผ่องนะครับตอนนี้ก็ ผมเตียวมาเสาะพอ ตางหนูนะครับ ตางหนูหูหนูแล้วก็มากับเบิ้ลเบิ้ลมีปูนนะครับมาสองคน พอค่ำละนะครับก็เดียวตะวันก็ น่าจะ ตกโวยนะครับหน้าหนาวนะ มาเสาะพอตางหนูนะครับจะใส่ได้สักกี่กันหมูนะครับเตรียมไว้ประมาณสัก สาวกันนะครับ หน้าล่าหนูละนะครับรู้สึกว่าอยากกินหนูละ <laughs> เอ่อมาเสาะพอ นี่ก็เป็นห้อยหนูนะครับ ตางเตียว ก็เดี๋ยว เสาะตางหนูก่อนนะครับแล้วก็ใส่กินหลังยังได้ก็เดี๋ยวผมมาถ่ายให้พร้อมกันเนอะ เจอตางแล้วนะครับมี เอ่อเปิ่นเตียวมาตัว ห้องน้ำนะครับข้างนาแล้วก็เบิ่นไปคว้าตั้งในปุ่นเป็นตางเตียวปุ่นนะครับ เหยื่อที่เขาใส่ก็จะเป็นเหยื่อปูสดนะครับ เอ่อเสียบเหยื่อปูสด เดี๋ยวผมจะปามาพอห้อยตีนบนสักหน่อยก่อนห้อยห้อยจัดใหญ่อ่ะ นี่นี่นี่ นี่นะครับ นี่เป็นเป็นห้อย ห้อยตีนหนูนะครับเป็นแฉกแฉก เอ่อ นี่อันหนึ่งครับ กิ่งไม้นี่ก็บัง ตีนหนู ส่วนนั่นใหญ่ๆเบ้อๆเป็นห้อยตีนนกนะครับ <laughs> อันไหนเปิ่นเข้าไปใส่ในบนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่นอกนี่แหมกันหนึ่งเพื่อพอเปิ่นเตียวมาสอกินนะครับ เรียบร้อยหนึ่ง กันนะครับผมใส่ ผ่านลัด ตางเตียวของหนูส่วนเบิ่นไปแล้วเตื่อ ได้ลงตรงนี้แหมหลังหนึ่งนะครับเป็นตางเตียวเปิ่นนะครับเตียวลงน้ำพูนมา แล้วก็ลงมานี่นะครับเอาดักดักตรงนี้เลยตรงสามแยกนี้เลยนะครับ เหยื่อปูเหมือนเดิม ครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็ใส่ได้น่าจะบ่ถึงสิบกันนะครับมืดนะก่อน นะครับตะวันตกเรียบร้อยละก็เดียว อ่าน่าจะเอาตัวอี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว สักทุ่มสองทุ่มมืดๆนะครับ เดี๋ยวเอามาใจพอนะครับว่าหนูจะ โดนก็จะมีตั๋วก่อนนะครับมาค่ำลงไปเนาะ มืดป้ากันนะครับตอนมืดๆเลยเนาะ ท่านผู้ชมครับ ปิกมาใจหนูนะครับในช่วงดึกนะครับที่เขาใส่ไว้ตอนเมื่อแรงนะครับ บอกว่าจะผลจะเป็นอย่างไร เข้าใจกันกี่รอบเบิ้ล
ใจประมาณสองรอบพอครับ
สองรอบพอแล้วเนาะ เดี๋ยวไอเอาโฟม ใส่ไว้อะตกอย่างแล้วก็ ไตมันกะ ต้นต้นนี้ได้แตะนะครับการไปพอต้นปุ๊บ นี่นี่โฟมผมนี่ ลุ้นพอนะครับ จะลั่นมาลั่น นี่อันหนึ่ง อันนี้บักกินเฮ้ย เออ ผมมาเอาไว้นี่ก่อนเนาะมีห้อยตีนหมดแต่แต่
ไม่โดน
มันโดนโอ้ท่านผู้ชม รอเบิ้ลผมหันหูไปยันตอนนี้พอดีเลย ขนาดน้ำแห้งนะเพิ่นอยู่นี่ ขอเบสอย่างนี้ว่ะเบิ้ล เอาละท่านผู้ชม นี่นี่นี่หูไปยันนะครับ เดี๋ยวสักการมือเบิ้ลเตรียมเครื่องมือก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปซอกคุดไส้เดือนเดี๋ยวมูใกล้ๆนี่มา ลองหยอดพอนะครับ
ไปเจ็ดหมื่นได้มาตัวเดียว กับ
เดี๋ยว
ขอไปขี้เมียง
<laughs>
มีมั้งอ่ะ
ดีนะขอเบสติดสารรถมาอยู่นะครับ นี่จะลองหูนี่นะครับ นี่นี่นี่
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว น้ำมาปะ น้ำมาแล้ว น้ำดินละ อ้าวดูน้ำดูน้ำ
มาหันเลย เป็นยังเป็นยัง
เนี่ย
เอาเร็วเร็วเลย
ดูดูดูน้ำดิน
มันมัน ไฟมันเติกปากหูเป็นยังละ ตัวนี้บ่ยอมขึ้นมากินนะครับขนาดน้ำแห้งนะ มีแต่น้ำในหูนะครับบ่ยอมขึ้นมากิน
มันดิ้นอยู่ในหู
เออเดี๋ยวละละไปก่อนก็ได้ เอาไปใจหนูก่อน เดี๋ยวก็ปิ้งมาพอไป หลังนี้ก็บักกินนะผู้ชม เขาปูใส่เป็นตางผ่านเด็ดแต้นะครับ ฮะ เนี่ยห้อยตีนห้อยอย่างเปิ้นเปิ้นมีนี่นะครับ มากินเอาไว้นี่ก่อนแล้วก็ก็มา พร้อมกันหนึ่งนะครับ กันหนึ่งนะครับ โอ้ได้เบิ้ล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  เบิ้ลโดนว่ะเบิ้ล ตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยสดสดเลยอ่ะ ท่านผู้ชม อืม นี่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  โดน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  ปุ่นปูผมผิวเหี้ยปุ่น โอ้ห่างจัดใหญ่เฮ้ย ลงคอพอดี
อืม
ไอ้มัดเชือกไว้
ดูมันดิ้นนะ
อืม อืม
ดิ้นแหลกเลย
โดนเฮ้ย
อ๋อ น่าจะได้ต้องเอาไปเก็บไปที่บ้าน
อืม เก็บไว้รถก่อนเดี๋ยวไปใจหลังอื่นก่อน โอ้ท่านผู้ชมใหญ่อ่ะ พอห่างห่างเป็นใหญ่ขนาด หนูกุ๊กนะครับหนูกุ๊ก อืม
อืมใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอห่างอ่ะ ปะปะมานมานครับมานมานมาน พอต้องโก้งมาก่อนบ่อรวยเลยเอานี่ก่อนเนาะ อ่ะมาใจหนูนะครับ ได้ตัวละมันมัน
เก็บ หมด
อันนี้บัดอันนี้บัดโดน
ตอม
ในปุ่นนะครับ เงียบ นี่ใส่ป่ะ
อ๋อ
มาใส่
ใส่
ใส่ไงแล้วโฟมไม่ไหนอ่ะ
ไม่ใส่
เออมาได้ติดโฟม อ๋อมันจะมี โฟมกองไว้ขาวๆนะ มีนี่แหม กันหนึ่งแหมหลังหนึ่ง โอ้ยังอยู่ อันนี้อยู่อยู่นะครับอันนี้ใส่ตั้งนานเลย ตะกี้มันมืดลงไป นี่นะครับปิดไฟกัน นี่ ยังอยู่อยู่นะครับรอ เดี๋ยวก็มาใจแหมนะครับต้องปุ้นน่าจะแบบมีละ เข้ามาได้ไปถึงปุ้น พอหลังนี้ เฮ้ยหลังนี้โดนว่ะตัวน้อยตัวน้อย เบิ้ลทีลูกเครื่องมาปุ้นนะครับ ลืมว่าเอาใส่ทางเพค่ะ โดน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  เฮ้ย ใส่สวยเลยอ่ะ โดนกับเบิ้ล โดนอ่ะ
เหรอ
สวยสวย
ไอ้ตัวเหรอ
เออได้ตัวเนี่ย อือหือ ได้ตัวละมันมันเอาเบิ้ล เดี๋ยว มี
เดี๋ยว
ลายปุ้นแหมหลังหนึ่ง
เดี๋ยวเอาปูมาด้วย
พอ
อืมปุ้งหน่อย
อ๋อ สวยอ่ะไส้กำลังงาม มาในตัวหนึ่งแล้วครับได้สองแต้มแล้วนะครับ ขาวไปมันบหัน เออ
ต้องแหงอ่ะ
ได้แล้ว ตอนนี้ยุ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม มาเสาะตังหนู เจอรู <laughs> หยุดไม่ได้ต้องหยอดนะครับเจอหูไปเย็นนะครับ หลายหูเลยโอ้โห อันนี้ผมไม่แน่ใจเนอะนะครับ ปูนแหม ปูนแหมเอานะยุ่งละ เสียนเบิ่นยุ่งแล้วว้าวุ่นแล้วไปเลยอ่ะ
เนี่ย
สายวิ่งนะผู้ชม
น้องหอมก็มาอยู่อ่ะ อยู่อยู่เลย
อยู่อ่ะ นี่ครับมืออาชีพ
มืออาชีพเอวอะ
ต้องใส่ถุงมือด้วยนะ โอ้หันหัวแล้ว
นี่
มันใหญ่แล้วว่ะ
เออแล้วมันใหญ่
เออเขาหูจัดใหญ่อ่ะ
<laughs> การจังพ่ออู้เป็นแท้
เอ้ย ลงคอไปละ
เออไปสตุกจ้ะ มาเร็ว
โอ้
ใส่งาม
ใส่สวย
บลืน
อืมมันลื่นคอ เอาเริ่มตัว อยากกินข้าวแล้วครับ
นี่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 ออกมาแล้วดิอุ้ยสวย
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยใสสวยเลยตัวนี้
ใกล้ใกล้ใกล้
เฮ้ย
ไปอยู่
มาอยู่
เฮ้ย โอ้ควันมุ้งมุ้งอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย ปั๊บเลยนะผู้ชมหันก่อน <laughs> เบื่อนก็ไม่หล่อเบื่อน หันไหนละ
งูแต่มีพี่ที่หอยพี่
ไปบุญแล้วไปบุญแล้ว จึก
รอบนี้
โอ้ กุด รุดหำละ
โอ้ อยู่วะ อยู่วะ โอ้โหไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวผมจะดึงเอง ฮะ ไปอยู่เบิ้ล โอ้อยู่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 เบิ้ลกลับมาครับ
เดี๋ยว
อืม อืม เอาได้อยู่ได้อยู่ อืม ดู
เสียดายตรงนั้นอ่ะ
อืม ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงที่เราพักรอ รออย่างกับรอใจหนูเนาะ อ่ะก็มา นั่งแล้วเบิ่นเพิ่นได้ปูมานะครับมาจีปูมาอย่างนั่งหิงไฟอากาศเย็นแล้วก็ ไปยันที่ได้ตะกี้นะครับผมเอามาแกงอ่อม แกงอ่อมอยู่ในหม้อนี่แล้วก็เบิ่นเพิ่นได้ปูน้อยมาเนาะ อืมเพิ่นอยากกินก้อยกินอย่างกะเอามาเนี่ยกินกันนี่นะครับ ลวดกินข้าวด้วยกันข้าวดึกนะครับ ก็เดี๋ยวกินเสร็จละนะครับพอมีหงมีแหงเดี๋ยว จะไปใจหนูกันต่อนะครับ ชมครับตอนนี้ก็ไล่ เก็บอ่า กับดักหนูนะครับ เป็นเตื้อที่สองเราจะลวดปิกแล้วนะครับให้รับนะครับตะกี้กินข้าวก่อนแล้วก็โห กินนักขนาดยาเข้าอ๋อนี่ยังอยู่อยู่ ตรงนี้บ่มีนะครับ นี่ เหยื่อยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งใต้ ตั้งใต้ได้ใส่อย่างบ่เบิ่นไม่ได้ใส่เนาะ
มีแล้ว
โอเคเดี๋ยวมีเปิกตั้งใต้นะครับ ใจกันต่อนะครับ ตรงนี้น่าจะมีประมาณสักสามถึงสี่อัน กันแรก ไม่ ลั่นนะครับมีในปุ่นนะครับ ครั้งนี้สักสองหลัง นี่ใส่ไหนเบิ่น ใส่ใส่ไหน
เนี่ย
ลั่นเหรอ
บอ
โอ้ย
เราสุดท้ายนี่พี่ใส่มั้ย
แม่น มาถึงครั้งสุดท้ายที่ผมย้ายมาใส่ แต่แนว <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิม เออ ย้ายมาใส่นี่กระตึ้งบกินเฮ้ย เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเส้นนี้ตึงสาย หนูไปไหนหมด ครับท่านผู้ชมสำหรับคืนนี้นะครับว่างก็ไปมาใส่หนูเนาะ ก็วันนี้หมานนะครับได้สองตัว ตัวใหญ่กับตัวหมอกกำลังงามนะครับสองตัวเลย นะครับสำหรับคลิปเสาะหนู ฤดูกาล เสาะหนูมาแล้วนะครับได้สองตัวสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับเดี๋ยวปากันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ